ไหม แล้วอินเดียมันใหญ่ที่ไหนล่ะมันไม่มีประเทศตอนนั้นคุณคิดว่ามันใหญ่ไหม อ่ะแล้วใครปกครองมันอ่ะ ก็สยามไงมันมีกษัตริย์อินเดียมีกษัตริย์มาก่อนหน้านั้นที่ไหนไม่มีประเทศ คิดดิคิดติ๊กนิดเดียวเนี่ย จะโยนแม่งไปมั่วอะไรกูก็เตะหมูเข้าปากหมาไปเรื่อยนี่อารยธรรมของชาติมึงไม่รู้จักไม่รู้จักสยามประเทศไม่รู้จักสยาม ไม่สยามกุ เสียมกุ ไปดูจีนบันทึกอยู่ทำไมจีนบันทึกถึงเราแม่งมีแค่สองประเทศเท่านั้นน่ะใต้มีจีนข้างบนกับใต้ทะเลจีนใต้อ่ะ ก็มีแค่ สยามกับจีนตอนนั้นน่ะ ไม่มีประเทศอื่น จีนมันถึงรู้จักว่ามีสยามอยู่ใต้มันไง คิดไม่เป็นเหรอคิดดิคิดดินะ ท่านสุริยะสอนสุด สอนสิทธิ์บอกว่ามีคน หัวเสพยายาม ดองกับผู้มีอำนาจในเขมรเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองโดยไม่สนว่าประเทศตัวเองจะเสียหายล่มจมไงไม่สนหรอกแบ่งได้แบ่ง นะ เห็นเขาบอกว่ามีรัฐมนตรีบางคนพอแบ่งปราสาทพระวิหารก็ได้ เนื้อที่ ในประเทศ เขมรในประเทศกัมพูชาไปนะ ผลประโยชน์แลกกัน นะ อะไรที่มันเป็นของชาติก็ให้ชาติไปไม่ใช่ว่าแบ่งให้ชาติเท่านี้เดี๋ยวกูไปเอาจากไอ้ฝั่งนู้นแบ่งกันเอาตรงนี้มามึง เฮ้ยถ้าไม่แบ่งเนี่ยมันไม่ได้นะเว้ยไอ้นู่นมันไอ้ไทยแม่งแดกหมดเลยนะมึงงั้นเนี่ยเดี๋ยวผมทำเรื่องเดี๋ยวผมหาเรื่องแบ่ง แล้วเดี๋ยวผมเอาเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะเดี๋ยวท่านเอาไปตรงนั้น ก็ได้ใครจะไปรู้ว่ามันคุยอะไรกัน นะ แต่ใครเสียคุณรู้ว่าใครเสียสยามไงอย่างน้อย แม่งมาแดกกันไปคนละครึ่งเงี้ยนะแบ่งให้เราครึ่งนึงเราก็แบ่งให้มาอย่างน้อยเราก็ต้องเสียนะแล้วมันก็ไปแดกกันต่อส่วนหนึ่งก็ไปแบ่งเค้กกันตรงนั้น เฮ้ยแต่จริงๆไหมทั้งร้อยจริงๆเราควรได้ไหมอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราคุยกันได้เรา ต้อง รักษาผลประโยชน์ร่วมกัน ไม่รู้ส่วนตัวหรือส่วนชาตินะ <laughs> เราต้องรักษาผลประโยชน์ร่วมกัน เราจะได้พัฒนาพี่พัฒนาที่อะไรนี่มันบ้านกูไม่ใช่บ้านมัน และก็เฮี้ยนกระหือรือเหลือเกินนะชาวแต่เรื่องนี้ให้ได้โหมันมีหลายแสนล้านนะ ก็ใช่ไง นะขอบคุณท่านสุริยะสอนสิทธิ์ครับนะมีลูกสอนลูกมีหลานสอนหลานบอกเขาให้ดูว่ามันทำอะไรกัน แล้วเราเสียไหมเสียยังไงมันก็เสีย <laughs> ท่านจักรีกาญจนศรี ขอมาคือตำแหน่งราชการของสยามใช่ขอคือตำแหน่ง เจ้าเมืองพวกสยามเวลาเขาจะพูดถึงเนี่ยสมมติทางเหนือเนี่ยเขาก็บอกว่าจะมีขอมทางใต้ อยู่นะขอมทางอีสานก็มีขอมก็หมายถึงว่ามีเจ้าเมืองทางใต้ทางเหนือทางอะไรเวลาเขาบันทึกถึงขอมนะนอกนั้นส่วนมากเขาไม่ได้บันทึกถึงกันหรอก ตอนนี้พอขอมมันหายไปเปลี่ยนเป็นเจ้าเมืองใช่ไหมขอมก็เลยหายไปหมดบอกไม่ใช่ว่ามีอักษรขอมก็ต้องมีคนขอม อักษรขอมมันเป็นอักษรส่วนหนึ่งของสยามเป็นอักษรราชการที่คนที่มีความรู้ในประเทศสยามเขาใช้กันนะไม่ใช่อักษรเขมร เขมรเป็นทาสอยู่เลยนู่นนะ ไม่ได้ออกมาหรอกนะอยู่ในกรมกอง อยู่ในเป็นเหมือนกองร้อยอ่ะนะกองพันอ่ะ อยู่ในประเทศกัมพูชานะอยู่ใน จังหวัดกัมพูชานะ จะออกนอกเมืองอ่ะยังลำบากเลยเหมือนกับเมื่อก่อนเนี้ย ชนเผ่าอีก้งอีก้อที่จะเข้ามาประเทศเราเนี่ยลำบากนะจะเดินทางถึงแม้จะได้อะไรก็แล้วแต่เวลาจะเข้าเดินทางไปไหนต้องรายงานตัวนะ มันก็เหมือนกันแล้วเขมรมันไม่มีไอ้นี่แล้วมันจะไอ้นั่นยังไงอ่ะถูกป่ะ ก็ง่ายๆเราก็ต้องเข้าใจนะ อันเนี้ยแล้วเมื่อกี้เขาบอกว่าที่บอกว่าไออารยธรรมขอมไออารยธรรมเขมรอักษรเขมรที่อยู่นั่นน่ะก็ยังไม่ได้แก้เลยก็ยังใช้คำว่าศิลปะแบบเขมรตัวอักษรเขมรอยู่เลยนะท่านแอตตินาดิวถามไว้ท่านเควินเขาตอบว่าร่วมสัมมนาผมไปร่วมการสัมมนาของศิลปากรแสดงว่าเขาก็อยู่สนิท เขากำลังแก้แต่ต้องมีเอกสารรองรับด้วยใครรับรองอ่ะ จะให้ราชบัณฑิตยสภารับรองไหมอ่ะ มันพวกเดียวกัน อวยเขมร เข้าใจแบบเดียวกันแต่ไม่ใช่ถูกต้องเหมือนกันนะความรู้เดียวกันเหมือนกันแต่มันผิดเหมือนกันก็ได้ แล้วใครจะรับรองอ่ะรับรองมาก็ผิดเหมือนเดิมก็ได้ กำลังแก้แต่ต้องมีเอกสารรับรองรองรับด้วย ซึ่งก็ทำอยู่เช่นศิลปะทางอีสานใต้เป็นศิลปะประโคนชัยศิลปะแบบสีเทพงานพวกนี้ต้องใช้เวลากว่าสีเทพจะเป็นที่ยอมรับก็เป็น10 ปีและหลายคนเพิ่งรู้จักตอนเป็นมรดกโลกเมื่อก่อนบอกสีเทพเป็นมรดกแบบเขมรด้วยซ้ำจนแก้ออกและบอกที่มาดังเอกสารที่ผมนำมาลงครับ คือไอ้ศิลปะเนี่ยนะที่จะบอกว่าเช่นศิลปะทางอีสานใต้เป็นศิลปะประโคนชัยศิลปะสีเทพศิลปะ ไม่หาประเทศก่อนนะ ศิลปะประโคนชัยประโคนชัยคือพวกไหนอ่ะ สีเทพคือพวกไหนอ่ะ ไม่รู้ โอ้ยยังงมโขงกันอยู่เลยอย่างเงี้ย มึงไปหาประเทศก่อน มันมีเสียมไหมมีเสียมกกไหมมีประเทศสยามไหมถ้า มีประเทศสยามในตอนนั้นแล้ว มันก็เป็นอารยธรรมสยามประเทศเราเรียกว่า อยู่ทางอีสานใต้เรียกว่าเป็นศิลปะแบบประโคนชัย เอาประเทศมาก่อน ไม่ใช่ว่าลอยๆมาแล้วสีเทพเป็นประเทศไหนวะ ศิลปะแบบประโคนชัยเป็นประเทศไหนอ่ะเป็น อารยธรรมประโคนชัยของประเทศไหนอ่ะ เขมรโบราณ โถ น่าสงสาร แล้วเขมรโบราณมีกษัตริย์ชื่ออะไร สุริยะวรมันที่สองเหรอหรือภวะวรมันและภวะวรมันเป็นกษัตริย์ของประเทศไหนอ่ะ ไม่มีตอนนั้นมันเป็นรัฐไม่มีแล้วมันจะไปสร้างอารยธรรมยิ่งใหญ่กันได้ยังไง มึงคิดดิคิดดิคิดดิมึงหาประเทศก่อนไม่ว่าจะไอ้นั่นไงแล้วพอไปบอกเขมรโบราณก็กลายเป็น ของประเทศเขมรโบราณเว้ย มันใช่เหรอ คิดเยอะๆนะ คิดเยอะๆก่อนที่จะพูดอะไรเนี่ยเยอะๆนะแสดงว่าไม่มีความรู้ไม่เคยเห็นประเทศสยามเลยไม่เคยเห็นเสียมกุกอยู่ใน สายตาเลยไง ถูกไหมผมพูดอย่างเงี้ยสยามประเทศอยู่ไหนอ่ะ พระเจ้าภวะวรมันที่หนึ่งคือใครอ่ะคือใคร ไม่รู้ ไม่รู้ ตายหาแล้ว ไม่รู้แล้วมันจะไปสรุปกันยังไง ใช่ไหม เนี่ยยิ่งพูดแล้วก็เนี่ยแต่ว่าผมมั่นใจนะคนไทยจะได้ความรู้จากสิ่งที่ผมพูดนะผมพูดตามข้อเท็จจริงแล้วก็เลอะเทอะไปเรื่อยของผมก็แล้วแต่นะ แต่ว่าผมเนี่ยผมอ่านพวกเนี้ยผมจะเข้าใจแล้วผมจะมีความคิดที่ผมจะตอบได้มีความรู้ที่ผมจะอธิบายได้ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรหรอกนะใครจะถามอะไรมาเนี่ยเดี๋ยวผมก็ จับนะผมไม่ได้ไปนั่งคิดตอบก่อนหรือว่านี่จ้องจะตอบ ไม่หรอกมันเป็นธรรมชาติของความจริงมันเป็นแบบนั้นนะผมตอบตามความเป็นจริงที่สิ่งนั้นมันเป็นที่มันมีสยามประเทศแล้วอะไรที่มันขัดกับสยามประเทศเนี่ยผมก็จะบอกแล้วอันนี้ไม่ทราบ ไม่แน่ใจไม่ใช่มั้งอะไร นะ ท่านแอตตินาดิวยังบอกว่าอะไรนะ ท่านเควินว่าพอเข้าใจระบบเรือเกลือของราชการไทยแต่รู้สึกแปลกว่ายุคนี้เอกสารต่างๆหลักฐานต่างๆก็ชัดเจนและรวดเร็วกว่าสมัยก่อนมากแต่ยังได้ยิน คำ อะไรนะ ตอด ปากระบบราชการไทยเสมอรอรอรอนั่นแหละรอรอ แสดงที่หน่วยงานใดกลับไม่ต้องรอที่หน่วยงานนั้นแค่โยนไปที่หน่วยงานต้นทางไปเรื่อย แต่สมัยแรกที่เริ่มทำหลักฐานก็น้อยกว่านี้และเป็นข้อสันนิษฐานของนักวิชาเกินรุ่นเก่ามากกว่าด้วยซ้ำเหมือนมีความพยายามขัดแย้งเพื่อไม่ให้ตนเองหน้าแตกยังไงก็ไม่รู้ครับเพราะขณะทุกวันนี้ อาจารย์สออาจารย์แก่คนนั้นก็ยังอัดคลิปลง YouTube โยงให้ทุกอย่างเป็นเขมรให้ได้อยู่เลยเวลาอัดคลิปก็เอาผ้ามาพาดคอเหมือนเขมรเป๊ะ ก็นั่นแหละ ยิ่ง คนพวกนี้นะมันไม่ยอมรับความจริงหรอกนะ ไม่ยอมรับความจริงแล้วก็ปฏิเสธความจริงเลยที่ผมโดนมาตลอดนี่แหละ แล้วบางทีนะก็ให้ผมไปนู่นไปนี่โทรไปนู่นโทรไปนี่ ไม่มีใครไอ้นั่นเลยไม่มีใครเขาเรียกว่ามันไม่มีใครเป็นเจ้าภาพนะ คือเขาเรียกว่าบางคนที่แม่งเก่งคนละแบบ บ้านเรานี่มันแปลกนะ ไอ้เก่งคนละแบบเนี่ยบางทีเก่งเรื่องอักษรศาสตร์เราก็ไปหาก็โบย เก่งเรื่องไอ้ พวกศิลปะ เราก็ไปหามันก็โบย เก่งพวกไอ้ โบราณวัตถุเราไปหาแม่งก็โบย คือเวลาเอาความเก่งของแต่ละตัวเนี่ยมารวมกันเนี่ยแม่งกลายเป็นไม่รู้เรื่องมันก็ไม่เจอสยามอยู่ดีเข้าใจไหม ทั้งที่เราก็บอกว่าเฮ้ยทุกความเก่งเนี่ยมันอยู่ในสยามนะเหมือนกับคนน่ะทุกคนที่เก่งมันอยู่ในสยามดังนั้นเนี่ยเวลาเราเอาความเก่งของพวกเขาให้เขาดูเนี่ยแม่งไม่รู้เรื่อง แล้วก็ไม่ยอมรับความจริงว่าเฮ้ยมันใช่ เนี่ยผมเจอแล้วแล้วมึงจะไปแตกสาขาเรียนประติมาอะไรแตกไปเพื่อ อย่างไปแบ่งยุคอารยธรรมเขมรเป็น15ยุคอะไรอย่างเงี้ยเขมรมันไม่มีตัวตนมันไม่เคยมีกษัตริย์ อ่ะไปถามไอ้นักประวัติศาสตร์ไอ้เขมรมันเนี่ยมันมีเขมรมันแบ่งเป็นสองมีเขมรโบราณกับไม่โบราณสยามอยู่ไหน สิ่งที่ผมให้ดูเนี่ยมันเป็นสยาม ไม่ได้เป็นไปไม่ได้เพราะว่าไอ้ทางนู้นมันต้องไปยังอยู่นู้นตัวอักษรนี้มันต้อง1826เท่านั้นมันเกินจากนี้ไม่ได้ นี่แหละคือปัญหาของนักวิชาการด้านประวัติศาสตร์ไทย เขาเรียกว่าอะไรป่ะ ไม่มีความรู้ด้วยตัวเองอ่ะ แล้วแม่งก็ไปอธิบายโดยการโยงของไอ้นู่นมาโยง1826มาอารยธรรมนี้ก็เกิน1826ไม่ได้ เฮ้ยนี่มันทวาราวดีมันเกิน1826ตั้งเยอะอ๋อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าตัวอักษรเนี่ยที่อยู่ข้างหลังพระทวาราวดีเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้มันต้อง อะไรของมึงมึงเป็นนักประวัติศาสตร์นักโบราณคดีตัวอักษรไทยไปอยู่หลัง พระสมัยทวาราวดีซึ่งเกิดก่อน1826ไปพันปีแล้วมันก็ไม่ยอมรับว่ามันเป็นศิลปะสยาม เพราะตัวอักษรที่มันเกิดที่หลังมันเกิดแล้วงั้นมึงจะไปยืนยัน พระองค์นี้เป็นทวาราวดีได้ยังไงแล้ว ในเมื่อ อักษรมันไม่ยืนยัน ถ้ามึงยืนยันอารยธรรมนี้เป็นทวาราวดีตัวอักษรที่มันเขียนเกิดขึ้นมาพร้อมกับ วัตถุชิ้นเนี้ยโบราณวัตถุชิ้นเนี้ยมันเป็นตัวอักษรสยามมันก็ต้องเกิดตอนนั้นมันไปขัดแย้งกับ ไอตัวอักษรที่นักอักษรศาสตร์บอกไว้ว่ามันเกิด19ไงมันเลยเป็นไปไม่ได้เอาแล้วมึงว่าอารยธรรมนี้เป็นที่ไหนก็ทวาราวดีไง อ้าวไอ้เหี้ยอะไรของมึงก็ตัวอักษรมันเป็นตัวอักษรไทยแสดงว่าไอ้นักอักษรศาสตร์มันก็ผิดดิถ้ามึงถูกอ่ะ ถูกไหม ทะเลาะกัน หาจุดจบไม่ได้ <coughs> เนี่ยผมเจอมาอย่างนี้ไง เฮ้ยนี่ผมเล่าเรื่องจริงนะเนี่ยผมไปเจอมาแบบนี้จริงๆแม่งหาอะไรของมันก็ไม่รู้แล้วตกลง ต่างคนแม่งก็ต่างโบย เฮ้ยนี่มันสำคัญต่อชาติเลยนะมึงตัวอักษรไทยที่เกิดขึ้นในสมัยทวาราวดีเนี่ยและนำพิสูจน์ได้ว่าเฮ้ยมันเราก็ใช้อยู่ในปัจจุบัน มันสำคัญถึงไม่ใช่เฉพาะว่ามันเกิดในทวาราวดีหรือมันเป็นของโบราณมันสำคัญตรงที่ว่าเฮ้ยตัวตน คนไทยบรรพบุรุษเราเนี่ยมันมีตัวตนมาตั้งแต่สมัยทวาราวดีนี่ว่าอะไรอย่างเงี้ย มึงคิดกันได้เป็นเหรอแต่ละคนแม่งก็จะกันเป็นไปไม่ได้เราไอ้นักอักษรศาสตร์ก็เป็นไปไม่ได้ฉัน ปฏิเสธทุกคนปฏิเสธหมด มึงจะเรียนจบกันมาทำ แยกสาขากันไปทำเพื่อ ถูกไหม ท่านยุทธน้อยนิด ท่านธรรมทัตเคยศึกษาในบันทึกของจีนและเขียนหนังสือชื่อพุทธศาสนาล้วนเป็นเรื่องของกษัตริย์สายเลนทวงศ์ซึ่งเป็นเรื่องของคนสยามวงหนึ่งที่คุมอำนาจทางทะเลสายเลนทวงศ์อยู่ทางศรีวิชัยก็เป็นหนึ่งในนั้น แต่ว่าศรีวิชัยก็เป็นหนึ่งในสยามนึกออกไหม เป็นหนึ่งในนั้นแต่ว่าคุมทะเลไว้ศรีวิชัยอ่ะสายเลนทวงศ์อ่ะเขาจะอยู่ทางนั้น นั่นแหละแต่เป็นสยามแต่เสือกมองไม่เห็นสยามกันนะทุกวันนี้ก็เลยบรรลัยกันอยู่อย่างนี้แหละ เดี๋ยวเป็นแล้วสายเลนศรีวิชัยเป็นของใครอ่ะ ไม่รู้อีกของโบราณหรือเป็นอะไรโบราณดีชวา เฮ้ยเหนื่อยนะคุยกับนักประวัติศาสตร์ไทยเหนื่อยแต่ละคุยกับพวกเราเนี่ยสนุกนะเวลาฟังผมคุยเนี่ยก็อย่างนั้นแหละ นะ โอเคแป๊บนึงนะ ผมว่าคุยได้ทั้งวันแหละแต่ผมไม่อยากไปตอบว่าตอบแล้วแม่งพิมพ์เยอะแล้วมันก็เสียเวลานี่ขนาดผมพูดให้เพื่อนๆฟังเนี่ยจะได้ประโยชน์ไปด้วยใครฟัง YouTube ก็วนมาฟังใหม่ใครไปตัดต่อก็ไป แต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงแล้วจะสังเกตดูว่าผมพูดเนี่ยโดยที่ผมไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยกูจะตอบอะไรถูกหรือไม่ถูกเรื่องจริงมันเป็นหนึ่งเดียวอยู่แล้วมันก็มีอย่างนั้นอยู่แล้ว มันเป็นอย่างอื่นไม่ได้หรอกเราจะไปเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลย เรื่องจริงมันมีเรื่องเดียวแล้วทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องไปสนับสนุนเป็นหนึ่งเดียวเป็นข้อเท็จจริงเรื่องเดียวท่านเควินตอบท่านแอตตินาดิวว่าตอนนี้ผมเห็นหลายท่านมาเล่นเรื่องชาติพันธุ์ในแผ่นดิน อะไรนะ ต้องดูเขาตอบเขาเป็นนักวิชาการเข้าประชุมอยู่ เรื่องชาติพันธุ์แผ่นดินโบราณความต่อเนื่องอาณาจักรทวาราวดีมายังอยุธยาการจำแนกศิลปะ อารยธรรมอีสานใต้ผมว่าอีกหลายปีกว่าจะมีอะไรชัดเพราะเรื่อง สาระทำให้เป็นที่ยอมรับกว่าสีเทพจะมีทุกวันนี้ก็โดนคัดค้านแนวความคิดจาก นักวิชาการไทยมาหลายปี ก็ ทำไมทะเลาะกันนั่นน่ะไม่ยอมรับกันกูก็เก่งไอ้นู่นก็เก่งไอ้นี่กูก็เก่งต่างคนต่างเก่ง แล้วถูกต้องเหมือนกันว่าล่ะไม่ถูกต้องเหมือนกัน นะรู้เหมือนกันไม่ทะเลาะกันนะไปดูบทความผมเขียนไว้รู้เหมือนกันไม่ทะเลาะกัน ไม่รู้เหมือนกันก็ไม่ทะเลาะกันถ้าไม่มีผลประโยชน์มาเกี่ยวข้อง แต่ที่ไอ้ทะเลาะกันเนี่ยรู้ไม่เหมือนกัน แต่ต้องการ ข่มกันมันก็เลยทะเลาะกัน นี่แหละคือปัญหาใช่ไหมรู้เหมือนกันไม่ทะเลาะกัน สมมติว่าผมหยิบเหรียญ10มาเนี่ย เหรียญหนึ่ง แท้ไหมแท้ ไปคนหนึ่งแท้ไหมแท้ทะเลาะกันไหมไม่ทะเลาะกัน ถูกไหม หรือผมหยิบอะไรมาสักอย่างหนึ่ง แล้วผมหยิบหินก้อนหนึ่งมา แล้วผมไม่รู้ว่ามันเป็นหินมันชื่ออะไรหินบะซอหินอะไรก็แล้วแต่แม่งเยอะ แล้วผมก็ถาม ผมว่าไม่รู้ ว่าไอหินก้อนนี้มันคืออะไรมันเกิดมาเมื่อไหร่มันมายังไงมันถึงมาอยู่ตรงขาผมเนี่ยแล้วผมก็หยิบมาถามคุณน่ะ แล้วผมบอกเฮ้ยคุณรู้ไหมนี่มันหินอะไรเนี่ย คุณก็ไม่รู้จักเวลาดูแล้ว อ๋อกูก็ไม่รู้เหมือนกันเหรอ กูก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วทิ้งแม่งเลยมึงจะถามทำไมนะไม่รู้เหมือนกันก็ไม่ทะเลาะกันมึงไม่รู้กูก็ไม่รู้ใช่ไหมแต่เรื่องถ้าอย่างมีผลประโยชน์เนี่ยกูก็เก่งของกูอ่ะอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้อ่ะกูเก่งในตัวอักษรไทยอ่ะ และกูไปกำหนดไว้พุทธวรรษที่18พอคนอื่น มีความรู้หรือไปเจอตัวอักษรไทยที่เป็นก่อนหน้าพุทธศตวรรษที่19ถึง23อะไรอย่างเงี้ย <coughs> กูเก่งอ่ะกูเบอร์หนึ่งอ่ะกูก็ไม่ยอมรับ ไอ้นั่นก็บอกจริงๆนะเนี่ยผมจะพยายามนำพิสูจน์เรื่องของมึงนะ เพราะถ้ากูยอมรับมึงเท่ากับว่ากูก็เสียเหลี่ยมให้มึงไงอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำเป็นเพิกเฉย ส่วนที่เสียก็คือชาติเสียหายนะมึงไม่ยอมขยายความให้มันถูกต้องไม่ยอมรับ หรือว่าเอานำสืบ จนไขข้อ แจ่มแจ้ง ชัดเจน ให้ได้กลายเป็นแบบว่าไม่ว่าใครจะเอามาอะไรมาให้กูกูไม่สนใจหรอกเหมือนพระเครื่องอะ ใครเอาพระอะไรมาให้กูดูกูก็ตีปลอมหมด ทำไมอ่ะก็กูเก่งไง แล้วมันปลอมยังไงก็ไม่บอกกันหรอก อ่ะมันแท้ไงเขาก็ไม่บอกกันหรอกนะมึงต้องมีประสบการณ์ตกลงมึงเก่งคนเดียวมึงรู้คนเดียวมึงก็ไปเล่นคนเดียว มึงถูกคนเดียวเวลาคนอื่นเขาเห็นแย้งมึงก็ไม่ยอมรับอะไรอย่างเงี้ย นะ ตลกดีนี่กี่นั่นเท่าไหร่เนี่ยโอ้โหจะ2 ชั่วโมงแล้วนะไม่เป็นไรก็โอเคเดี๋ยว เราค้างไว้ตรงนี้ดีกว่าแล้วเดี๋ยวนะผมก็เกรงใจเพื่อนๆ1 ชั่วโมงกับ54 นาทีละ ก็คุยได้ทั้งวันน่ะแต่เดี๋ยวตอบเพื่อนๆก่อนดีกว่า เดี๋ยวไอ้ตัวนั้นเดี๋ยวเราค่อยค่อยไล่ความรู้ไปเพราะอะไรการตอบเนี่ยมันจะตอบไปคนละแนวแล้วใช่ไหมเพราะผมไม่ได้ยึดที่เขมรโบราณแต่ผมไปยึดที่สยาม คือจะนำพวกเราเนี่ยกลับมาให้ได้นำบรรพบุรุษเราเนี่ยกลับมาให้ได้ และเดี๋ยววันหนึ่งในอนาคตอันใกล้เราจะนำ หลักฐานข้อเท็จจริงนี่แหละ ให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ว่าเอ้ย มันใช่จริงๆอย่างที่สมชายอธิบายมาโดยตลอดนะไม่เป็นไรคนเดียวผมก็สู้นะหลายคนให้กำลังใจมา ไม่เป็นไรหรอก ผมรู้แล้วผมอธิบายได้นะ ท่านเอ๋บอกว่าเพราะนักประวัติศาสตร์ไทยล้วนเรียนตามตำราของฝรั่งเศสใช่นะ เกาะตูดกันมา เกาะตูดดมตูดกันมาก็ผิดหมด ท่านโจ๊กบอกว่าเขมรยังรู้เลยนะเนี่ยสยามกุกนี่ประเทศสยามจนเขมรลบทิ้งนักประวัติศาสตร์ไทยดันไม่รู้ว่านี่คือประเทศสยามไอ้นั่นน่ะมันเอาไปย้ายมันย้ายไปอยู่ข้างหลังมันคิดว่าเป็นกองทัพของสยามแค่มันพูดแค่คำว่ากองทัพของสยามเนี่ยไอ้เขมรแม่งดิ้นกันทั้งประเทศเลย เพราะอะไรกองทัพของสยามมันจะมีได้ยังไงตอนนั้นน่ะ พุทธศตวรรษที่15และมันบอกว่าเราเกิดเมื่อพุทธศตวรรษที่18ห่างมัน300ปีแต่ไอ้รูปกองทัพสยามดันไปอยู่ในเมืองพระนคร มันโอ้โหแม่งบี้ไอ้ มัคคุเทศก์คนนั้นใหญ่เลยอ่ะนะออกมาด่าออกมานะจริงๆแล้วจริงๆอ่ะไอ้คำว่าเนตรสยามกุกตอนแรกเลยเนี่ยมันอยู่ที่ ตรงพระเจ้าสุริยะวรมันที่2เนตรสยามกุก แล้วมันย้าย มันย้ายไปไว้ท้ายแถวแล้วมาบอกได้พวกสยามพวกขุดเสียมขุดดินขุดอะไรเนี่ย เดินทางไม่เป็นระเบียบหรอกมันพวกขุดใช้เสียมอ่ะเราเรียกว่าเสียมอ่ะไอ้พวกเนี้ยขุดค่ายขุดอะไรเวลาลบอ่ะ ไม่มีความรู้ไม่มีอะไรแม่งก็หมิ่น จริงๆอ่ะนี่สยามกุกนี่ประเทศสยามมันอยู่ตรง มันแปลว่านี่ประเทศสยาม มันเสร็จไปไว้ท้ายแถวมันย้าย คุณมีอ่านดูต้นฉบับดูจะรู้ผมตามเรื่องนี้มาตลอดแหละไอ้นี่สยามกุก จนมันต้องย้ายไงตอนแรกมันอยู่ตรงนั้นมันย้าย ไปก็เรียบร้อย นะขอบคุณมากขอบคุณมาก เขาบอกว่า ยิ่งได้ยินคำพูดเขมรโบราณมีปฏิกิริยาเดียวกับครูเลยใช่ไงก็เพราะว่าจริงๆแล้วความจริงที่มันถูกต้องมันเป็นประเทศสยามมันไม่ใช่ประเทศเขมรไอ้นักประวัติศาสตร์ไทยนี่ดันไปพูดเรื่องประเทศเขมรไง ไปพูดเรื่องไอ้เขมรโบราณ แต่ไอ้นักมัคคุเทศก์มันไปบอกว่านั่นมันเป็นกองทัพสยาม บรรลัยเลยนะ แต่ผมมันรู้ความจริงหมดแล้วนะผมถึงพูดได้ ท่านสดถีบอกว่าแบบนี้ต้องไปแก้ไขพจนานุกรมไม่งั้นจะทำให้ชนรุ่นหลังงงครับคำว่าขอมกับเขมรโบราณก็ถูกแล้วขอมมันไม่ใช่เขมรไม่ใช่เผ่าพันธุ์ที่ผมบอกอ่ะ ขอมมันเป็นตำแหน่ง เจ้าเมืองพวกสยามเขาก็เรียกขอม
ขณะนี้เป็นเวลา 22 นาฬิกา
เขาก็เรียกขอมละโวก็เจ้าเมืองละโวขอมสุพรรณก็เรียกเจ้าเมืองสุพรรณขอมสุโขทัยก็คือเจ้าเมืองสุโขทัยขอมกัมพูชาเขาก็เรียกว่าเจ้าเมืองกัมพูชา มันก็แปลอย่างนั้นไม่เห็นต้องงงเลยนะ แต่ว่าไอ้นักประวัติศาสตร์ไทยไม่งงหรือว่ามันเจตนาจะ พลิกไงให้เขมรเป็นกษัตริย์ และให้สยามอพยพมา เฮ้ยไม่ใช่สยามเป็นกษัตริย์ เขมรเป็นทาสนะกูไม่ได้อพยพมาจากไหนหรอกนะ นครปฐม ตั้งมากี่ปีแล้วนั่นน่ะตั้งแต่เริ่มนั่นแหละ ใช่ไหม แล้วทีนี้ เมื่อนครปฐมเกิดก่อนตอนนั้นกัมพูชาไม่ยังจมน้ำอยู่เลยนะ จมทะเลอยู่เลยนครปฐมแถวเนี้ยนครปฐมคูบัวลาดลีเนี่ย ก็เกิดขึ้นมาแล้วเขาก็อยู่มาจนช่วงหนึ่งจนน้ำมันลดอ่ะเมื่อสะสมความรู้อารยธรรมอะไรได้เขามีตัวอักษรของเขาใช้ เขามีการปกครองของพวกเขาอยู่ แล้วเขาก็มีตัวอักษรซึ่งเรียกว่าตัวอักษรสยาม ก็ผมจะนำพิสูจน์ตอนนั้นมันเกิดมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วมันไม่ได้เพิ่งมาเกิดนะ เขมรยังจมน้ำอยู่เลยเข้าใจยังไปดูแผนที่ดิ เขมรยังจมน้ำอยู่นั่นน่ะ อาณาจักรไอ้ อะไรนะเมืองพระนครยังไม่ได้สร้างเลยด้วยซ้ำไป แล้วมันก็มาบอกมึงไล่ดิมึงไล่มึงต้องไล่ไทม์ไลน์นี่กูไล่ไทม์ไลน์มึงดูเนี่ยตัวอักษรไทยมีมาตั้งแต่ตรงนั้นแล้ว ในซากอารยธรรมโบราณเก่าๆนะ ท่านโสถีบอกว่าเทวรูปตามพิพิธภัณฑ์ไปดูนะครับ มีแต่ คำว่าเขมรไม่มีขอมเลยก็นั่นแหละนะนี่ไงพอมันบอกว่าขอมเป็นเขมรโบราณเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะไปเปลี่ยนจากเขมรแล้วก็เปลี่ยนเติมโบราณเข้าไป ง่ายดีโอ้แม่งฉลาดมากเลย <laughs> จริงป่ะล่ะแหมแก้นิดนึงประหยัดงบประมาณจากเขมรเดี๋ยวเติมโบราณเข้าไปก็ เนี่ยเป็นความค้นพบใหม่เป็นความรู้ใหม่ไงแต่เขมรโบราณกับเขมรปัจจุบันมันคนละพวกกันนะ มันคนละ <laughs> นะนี่เขาเรียกว่าหายนะพระเครื่อง มันไม่ใช่เกิดจากเราหรอกนะเรารู้ หรือเราพยายามหาความรู้แต่ไอ้พวกนั้นปิดกั้นปิดกั้นปิดกั้นจนเราไม่เจอบรรพบุรุษเราอ่ะ เดี๋ยวมึงดูนะสมชายจะพาไปดูบรรพบุรุษเราแม่งเพียบเลยพันเมือง นะ